Chapter ต่อไปนะคะก็จะพูดถึงมุมมองในแง่การปฏิบัติการของระบบเฝ้าระวังนะคะ ซึ่งจะรวมถึงแหล่งข้อมูล ชนิดของการเฝ้าระวัง แล้วก็ bias ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการเก็บข้อมูลในระบบเฝ้าระวังนะคะ จริงๆ แล้วแหล่งข้อมูลของการเฝ้าระวังเนี่ยก็มีหลายแหล่งนะคะ แต่ว่าในสไลด์นี้เนี่ยเป็นตัวอย่างแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อนะคะ เพื่อให้เห็นภาพว่าเราเนี่ยสามารถหาข้อมูลได้จากที่ไหนบ้าง อย่างเช่น ทะเบียนราษฎร์ทะเบียนโรค การเฝ้าระวังเฉพาะกลุ่มเป็นต้นนะคะ แต่ในบทเรียนนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ลงรายละเอียดของแต่ละแหล่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ เนื่องจากมีบทเรียนที่เกี่ยวกับแหล่งข้อมูลของการเฝ้าระวังโดยตรงอยู่แล้วในบทเรียนถัดไปนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถแบ่งวิธีการเก็บข้อมูลในการเฝ้าระวังเป็น 2 วิธีใหญ่ ๆ ได้แก่ระบบการเฝ้าระวังแบบเชิงรับ หรือว่า passive surveillance system นะคะ แล้วก็การเฝ้าระวังแบบเชิงรุกก็คือ active surveillance system นะคะ นอกจากนี้ชนิดของการเฝ้าระวังเนี่ยก็จะมีอีกหลายชนิด แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยของระบบเฝ้าระวังก็จะกล่าวถึงการเฝ้าระวังกลุ่มประชากร หรือว่าเราเรียกว่า population based surveillance ซึ่งอาจจะเก็บข้อมูลได้ทั้งแบบ active แล้วก็แบบ passive นะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นการเฝ้าระวังเฉพาะกลุ่ม หรือว่า sentinel surveillance นะคะ ซึ่งก็สามารถเก็บข้อมูลได้ทั้งแบบ active แล้วก็ passive เช่นกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวในสไลด์ต่อไปเนี่ยเราก็จะพูดเกี่ยวกับวิธีการเก็บข้อมูล แล้วก็โครงสร้างระบบการเฝ้าระวังทั้งสองอย่างนี้นะคะ เอามาดูอันแรกก่อนก็คือเป็นการเฝ้าระวังแบบเชิงรับ หรือว่า passive surveillance นะคะ ก็คือเป็นรูปแบบการเฝ้าระวังที่ใช้บ่อยที่สุด ยกตัวอย่างเช่น ระบบการจัดการข้อมูลสุขภาพหรือ Health Management Information System หรือ HMIS นะคะ หรือว่าเวชระเบียนในโรงพยาบาลหรือว่าคลินิก หรือว่าที่เราอาจจะคุ้นกันก็คือระบบรายงาน 506 นั่นเองนะคะคำว่าเชิงรับเนี่ยหรือว่า passive เนี่ยถูกใช้เพื่อบ่งบอกแนวความคิดว่าเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขเนี่ยไม่ได้ลงมือเก็บข้อมูล หรือว่ากระทำการใด ๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลมา แต่ว่าเป็นการรอรายงานนะคะที่จะส่งเข้ามาในระบบ นั่นก็คือหน่วยงานทางสาธารณสุขเนี่ยจะรอรายงานจากทางโรงพยาบาลมาที่หน่วยงาน โดยไม่ได้สอบถามหรือว่าลงไปเก็บข้อมูลจากในโรงพยาบาลนะคะ โดยรูปแบบการเก็บข้อมูลที่พบบ่อยก็คือ ผู้ให้บริการทางสุขภาพและห้องปฏิบัติการเนี่ยส่งแบบฟอร์มมาตรฐานมาที่หน่วยงานทางด้านสาธารณสุข ซึ่งเราจะสามารถใช้ข้อมูลที่เก็บมาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อื่นได้เช่นกันนะคะ เหตุผลที่การเฝ้าระวังแบบเชิงรับหรือ passive surveillance เนี่ยมีการใช้กันอย่างแพร่หลาย เพราะว่า passive surveillance เนี่ยมีค่าใช้จ่ายไม่แพงนะคะ วิธีการจัดการก็ง่ายนะคะ ใช้ความพยายามของเจ้าหน้าที่ไม่มากนะคะ แพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะใช้ข้อมูลที่เกิดจากการทำงานเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยรายงานเข้ามาที่หน่วยงานสาธารณสุขได้นะคะ อย่างไรก็ตามข้อเสียของ passive surveillance ก็คือเขาอาจจะรายงานช้านะคะ เนื่องจากแพทย์หรือพยาบาลเนี่ยมีงานอื่นที่ต้องทำมากมาย อาจจะต้องดูแลคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีเวลาจำกัดในการมารายงานข้อมูลเข้าสู่ระบบเฝ้าระวังนะคะ นอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีข้อมูลขาดหายหรือว่าเราเรียกว่า missing data นะคะ เมื่อมีการรายงานเข้าสู่ระบบเฝ้าระวัง ต่อไปเป็นการเฝ้าระวังแบบเชิงรุกหรือว่า active surveillance นะคะ ก็คือเป็นการเฝ้าระวังแบบที่ต้องมีการทำงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เพื่อที่จะเก็บข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น ลงพื้นที่เก็บข้อมูลเอง หรือว่าอาจจะโทรศัพท์สอบถามไปที่หน่วยงานสถานบริการพยาบาลนะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องมีการทำงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยไม่ได้แค่รอให้ข้อมูลรายงานเข้ามาในระบบเหมือน passive surveillance นะคะ ดังนั้น active surveillance เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าแบบ passive surveillance แล้วก็ใช้ความพยายามของเจ้าหน้าที่มากกว่านะคะ แต่ว่าข้อดีของ active surveillance ก็คือจะได้ข้อมูลที่มีความจำเพาะละเอียดแล้วก็ครบถ้วนมากกว่า เพราะว่าเราลงมือติดตามหาข้อมูลเองนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยให้การเก็บข้อมูลได้รวดเร็วทันเวลามากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราลงไปสำรวจประจำปีเรื่องปัจจัยการใช้ชีวิต แล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงในชุมชนนะคะเราพูดถึงการเก็บข้อมูลกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะพูดถึงความแตกต่างทางด้านโครงสร้างของระบบเฝ้าระวังนะคะ การเฝ้าระวังแบบกลุ่มประชากรหรือ population based surveillance นะคะ ก็คือเป็นการยอมรับข้อมูลจากทุกหน่วยบริการ หรือห้องปฏิบัติการในประเทศ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะเก็บข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกับการบังคับทางด้านกฎหมาย ที่หน่วยบริการแล้วห้องปฏิบัติการเนี่ยต้องรายงานหรือต้องแจ้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการแพทย์ต้องรายงานโรคหากพบผู้ป่วยที่เป็นโรคที่ต้องแจ้งหรือว่าต้องรายงาน โดยแบบฟอร์มการรายงานเนี่ยจะถูกออกแบบให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ จากหน่วยงานสุขภาพระดับจังหวัด หรือว่าระดับประเทศนะคะ แล้วก็การรายงานเนี่ยจะได้รับการเก็บข้อมูลในพื้นที่ แล้วก็ส่งต่อไปยังระดับอำเภอ จังหวัด แล้วก็ระดับประเทศนะคะ เป็นขั้นตอนไปนะคะ ต่อไปเป็นการเฝ้าระวังเฉพาะกลุ่มหรือว่า Sentinel Surveillance นะคะ มักจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Population Based Surveillance นะคะ เนื่องจากเป็นการเฝ้าระวังโดยเราเนี่ยจะเลือกแหล่งข้อมูลกลุ่มย่อย ที่คิดว่าเราน่าจะได้ข้อมูล แล้วก็มักจะเก็บข้อมูลจากพื้นที่ที่มีจำนวนจำกัด อย่างเช่น เราเลือกบางคลินิก หรือว่าบางโรงพยาบาลที่เราคิดว่าน่าจะได้ข้อมูลผู้ป่วยมากที่สุด โดยการเก็บข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นแบบ passive หรือว่า active หรือว่าอาจจะเป็นทั้งสองแบบก็ได้นะคะ แหล่งข้อมูลเนี่ยจะสามารถถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของกลุ่มประชากรที่สนใจ อย่างเช่น ในพื้นที่ที่เราสนใจเนี่ยมีคลินิกอยู่ 10 แห่ง ถ้าเราทำการเฝ้าระวังในทั้ง 10 แห่งเนี่ยก็อาจจะใช้งบประมาณแล้วก็ทำได้ยากนะคะ ดังนั้นถ้าเราเลือกสัก 3 คลินิก เพื่อให้เป็นตัวแทนจากคลินิกในพื้นที่ทั้ง 10 แห่ง เราก็อาจจะได้ข้อมูลที่ช่วยบอกแนวโน้ม หรือว่าการเกิดโรคระบาดในพื้นที่จากการทำ Sentinel Surveillance ได้นะคะ ดังนั้นในแง่ของโรคไม่ติดต่อ เราก็อาจจะเห็นพฤติกรรมเสี่ยงทางสุขภาพ แล้วก็การวินิจฉัยโรคไม่ติดต่อในพื้นที่ที่เราเลือกมานะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้เก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนของผู้ป่วยในพื้นที่นะคะ ต่อไป Sentinel Surveillance เนี่ยมักจะมีขนาดเล็ก แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ดังนั้นจึงมีประโยชน์ในการจัดตั้งระบบเฝ้าระวังในโรคที่ไม่เคยมีระบบเฝ้าระวังมาก่อน หรือว่าระบบที่มีอยู่เดิมเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แม้ว่าบางครั้งเนี่ย Sentinel Surveillance เนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ว่าก็ยังถูกกว่าการที่เก็บข้อมูลแบบ Active Surveillance นะคะ เพราะว่า Active Surveillance เนี่ยบางครั้งเราจะทำจากประชากรทั้งหมด แต่ว่า Sentinel Surveillance เนี่ยเราอาจจะเลือกเฉพาะกลุ่มประชากรที่เราคิดว่าเป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดนะคะ แล้วข้อมูลจาก Sentinel Surveillance เนี่ยอาจจะมีคุณภาพสูงกว่าข้อมูลที่เก็บแบบ Passive Surveillance นะคะ เนื่องจากมีการจัดการที่ง่ายกว่า แล้วก็เก็บข้อมูลได้มีคุณภาพมากกว่า ถ้าเราดำเนินการในประชากรกลุ่มเล็กๆ รวมถึงข้อมูลลักษณะทางด้านประชากรและปัจจัยเสี่ยงก็จะเก็บได้ง่ายกว่าละเอียดกว่าในประชากรกลุ่มเล็กนะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Sentinel Surveillance ก็คือเป็นการยากที่จะมั่นใจได้ว่าพื้นที่ที่เราเลือกเนี่ยเป็นตัวแทนของประชากรกลุ่มใหญ่จริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงในการจัดตั้ง แล้วก็คงเครือข่ายของระบบ Sentinel Surveillance โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับ Passive Surveillance นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ระบบเฝ้าระวังลักษณะทางประชากรหรือว่า Demographic Surveillance System นะคะ เป็นระบบ Sentinel ที่ดำเนินการโดยสถาบันการศึกษา เพื่อใช้ข้อมูลในการวิจัยแทนการเฝ้าระวังนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะพูดถึงระบบเฝ้าระวังแบบ Active Passive แล้วก็ Population Based แล้วก็ Sentinel Surveillance กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะพูดถึงกระบวนการต่อมาของการเฝ้าระวังก็คือเป็นการเผยแพร่ข้อมูลการเฝ้าระวัง หรือว่า dissemination of information นะคะ เมื่อข้อมูลการเฝ้าระวังเนี่ยถูกเก็บแล้วก็วิเคราะห์แล้วเนี่ยเราก็ควรจะเผยแพร่ให้แก่ผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ โดยใช้ข้อมูลที่ได้จากการเฝ้าระวัง แล้วประชากรกลุ่มไหนล่ะ ที่เราควรจะทำการเผยแพร่ข้อมูลการเฝ้าระวังให้ บุคคลเหล่านั้นก็คือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ หรือว่าเราเรียกว่า decision maker นะคะ ได้แก่ผู้วางนโยบาย หรือว่าหัวหน้าการเฝ้าระวัง นักระบาดวิทยา หรือว่าเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขนะคะ รวมถึง stakeholder ต่างๆ อย่างเช่น ผู้ให้บริการ ผู้รายงาน หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอื่น ๆ แม้กระทั่งประชาชนที่ได้รับการเฝ้าระวัง หรือว่าบุคคลในชุมชนนะคะ เพื่อให้ความรู้ทางด้านสุขภาพแก่ประชาชนนะคะ การเผยแพร่ข้อมูลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่รับข้อมูลเนี่ยเป็นใครนะคะ หากเป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจหรือว่าเป็น decision makers เนี่ยรูปแบบในการนำเสนอข้อมูลก็อาจจะเป็นรายงาน หรือว่าเป็นการประชุมผู้ทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นสัมมนา ซึ่งผู้รับข้อมูลต่างระดับกันเนี่ยก็จะมีความแตกต่างในรูปแบบการนำเสนอข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น หัวหน้าของหน่วยงานระบาดวิทยาเนี่ยก็อาจจะอ่านข้อมูลที่มีความจำเพาะ หรือว่ามีข้อมูลระดับเชิงลึกได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นแค่เจ้าหน้าที่ทางด้านการเงินที่ดูแลมาตรการหรือว่าโครงการนั้นๆเนี่ยเขาอาจจะต้องการรับรู้แค่ว่ามาตรการที่ดำเนินลงไปในพื้นที่เนี่ยต้องการงบประมาณเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหากเป็นผู้ให้บริการเนี่ยข้อมูลก็อาจจะเป็นการรายงานประจำสัปดาห์ ประจำเดือน หรือว่าประจำปี หรือว่าอาจจะเป็นการสรุปรายงานนะคะ ซึ่งการให้ข้อมูลเนี่ยก็จะส่งกลับไปที่ผู้ให้บริการ ซึ่งการส่งกลับข้อมูลไปที่ผู้ให้บริการเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ให้บริการเนี่ยมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังข้อมูลเนี่ยส่งข้อมูลกลับเข้ามาที่ระบบเฝ้าระวังมากขึ้นนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปข้อมูลอาจจะเป็นสื่อรายงาน เว็บไซต์ โปสเตอร์ วิทยุ แถลงการณ์หรือว่าการประชุมระดับชุมชนนะคะ ซึ่งข้อมูลสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยควรจะจำกัดแค่ข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อประชาชน ยกตัวอย่างเช่น อธิบายเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นจริงในชุมชนนั้นๆ แล้วก็บอกวิธีป้องกันปัญหาสุขภาพนั้นๆ ที่ประชาชนสามารถทำได้นะคะ ก็จะเห็นว่ากลุ่มประชากรเป้าหมายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทราบข้อมูลจากการเฝ้าระวัง แล้วก็การเผยแพร่ข้อมูลเนี่ยก็จะสร้างความน่าเชื่อถือของหน่วยงานราชการให้แก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ เมื่อเราเผยแพร่ข้อมูล เราก็ควรจะรู้ถึงความแม่นยำของการเฝ้าระวัง หรือว่า accuracy of surveillance นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยการเฝ้าระวังมักพยายามที่จะได้ข้อมูลที่แม่นยำอยู่แล้ว เพื่อให้เห็นภาพแล้วก็ปัญหาสุขภาพของกลุ่มประชากรนั้น แต่ว่าบางครั้งเนี่ยความแม่นยำของการเฝ้าระวังเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจาก bias นะคะ bias คืออะไร bias ก็คือเป็นข้อผิดพลาดทางระบบในการเก็บหรือว่าการใช้ข้อมูล ซึ่งอาจจะนำไปสู่การประมาณค่าที่มากหรือน้อยกว่าความเป็นจริงของปัญหา หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า over หรือว่า underestimate นะคะ หรืออาจจะนำไปสู่การสรุปที่ไม่เป็นจริง หรือที่เราเรียกว่า false conclusion นะคะ รวมไปถึงการสรุปที่ไม่ถูกต้อง ก็จะอาจนำไปสู่การวางมาตรการทางสาธารณสุขที่ผิดทิศทางนะคะ วันนี้เราจะโฟกัส bias 2 ประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือ selection bias แล้วก็ information bias นะคะ มาเริ่มกันที่ selection bias ก่อนนะคะ selection bias เนี่ยก็คือเป็นการบอกว่ากลุ่มประชากรที่ถูกเลือกเข้ามาในระบบเฝ้าระวังเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็อาจทำให้ข้อมูลสุขภาพประชากรเนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือว่าการที่ข้อมูลการเฝ้าระวังเนี่ยไม่เป็นตัวแทนของประชากรในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์นั้นๆนะคะ แล้วสาเหตุที่ทำให้เกิด selection bias คืออะไรบ้าง ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาการขาดแคลนทรัพยากร หรือว่าความสามารถในการเข้าถึงการรับบริการทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการเกิดโรคเฉพาะในสถานพยาบาล หรือว่าต้องการทราบจุดประสงค์ในการให้บริการทางการแพทย์ ก็อาจจะทำให้ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยไม่ถูกเก็บข้อมูลเข้าสู่ระบบเฝ้าระวังของเรานะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าระบบเลือกแพทย์หรือองค์กรที่เข้าร่วมการศึกษาได้ง่าย โดยไม่ได้คำนึงว่าประชากรที่มารับบริการณสถานพยาบาลนั้นๆ ที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มประชากรเป้าหมายทั้งหมดหรือไม่นะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยในระบบเฝ้าระวังเนี่ยไม่เป็นตัวแทนในแง่ของลักษณะของผู้ป่วย หรือว่าจำนวนผู้ป่วยที่เกิดขึ้นจริงในกลุ่มประชากรนั้นๆนะคะ ต่อมามาดูกันที่ information bias นะคะ information bias ก็คือเกิดจากการที่ข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเนี่ยไม่สะท้อนค่าความเป็นจริงอย่างแม่นยำนะคะ อย่างเช่นมีข้อมูลขาดหายไปหรือว่าเป็น missing data นะคะ หรือว่ามีการตอบกลับแบบสอบถามน้อย หรือว่า response rate เนี่ยต่ำ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการสรุปผลที่ไม่เป็นความจริงนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย bias ก็จะบิดเบือนความเป็นจริง ภาวะสุขภาพของกลุ่มประชากรนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อมูลการสูบบุหรี่เนี่ยอาจจะขาดหายไป โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้ว แต่ว่าไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลว่าเอ้ยเขาสูบบุหรี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อมูลการสูบบุหรี่ส่วนนี้ก็อาจจะเป็น missing data ก็อาจจะขาดหายไปนะคะ information bias เนี่ยก็จะมีหลายชนิดนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องกังวลมากที่สุดก็คือการที่กลุ่มเปรียบเทียบ อย่างเช่น กลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยง กับกลุ่มที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยง หรือว่ากลุ่มที่ป่วยกับกลุ่มที่ไม่ป่วยเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับความเป็นจริง อย่างเช่นในตัวอย่างก็คือเหมือนคนที่เป็นเคสหรือคนที่สูบบุหรี่เนี่ยไม่อยากเปิดเผยข้อมูลจริงๆ ก็ทำให้ข้อมูลในส่วนนี้ขาดหายไป ก็อาจจะทำให้มีผลต่อการวิเคราะห์ข้อมูลของเราอย่างมากนะคะ ตัวอย่างอื่นๆของ information bias ก็อย่างเช่น การบันทึกข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะ bias ที่เกิดจากการที่ผู้สัมภาษณ์เนี่ยโน้มน้าวคนที่ถูกสัมภาษณ์เพื่อให้ได้คำตอบที่ตนเองต้องการนะคะ